สวัสดีค่ะค่ะทุกคนวันนี้ฝนตกอีกแล้ว น้องลิงกับ Chickypie อะไม่รู้ว่าจะไปไหนอะแต่วันนี้ทุกคนเราอะอยู่กับเบนนี่ด้วยนะ
น้องโก
โอ้โหสวัสดีจ้าเจ้าลิงนะโอ้โหทุกคนเราอะไม่ได้เล่นอะไรแบบน่ารักมากเลยอะคิดถึงตอนแบบแบบยุคเก้าศูนย์อะไรเงี้ยที่มันมีการแสดงแบบเนี้ยใครเคยเล่นบ้างทิ้งคอมเมนต์ให้หน่อยนี่จี้พายอะกะจะซื้อให้ชาเลตกับเชอเบลทุกคนว่าตัวไหนอะเหมาะกับชาเลตแล้วตัวไหนเหมาะกับเชอเบลอะ
นั่นน่ะสิชิคกี้พายอันนี้น่าจะเหมาะกับชาเลตอันนี้น่าจะเหมาะกับเชอเบล
นี่ทุกคนจี้พายอะมีอะไรจะบอกทุกคนด้วยเดี๋ยวจี้พายอะจะให้ไปดูน้องว่องไวของจี้พายถ้าใครจำได้อะน้องว่องไวอะคือไอ้แมลงเอ้ยเอ้ยแมงมุมตัวนั้นอะ โอเควันนี้ฝนตกอ่ะไม่รู้ว่าจะทำอะไรแต่ว่าเดี๋ยวชี้พายอ่ะมีอะไรจะบอกทุกคนด้วย นอกจากชี้พายอ่ะจะมีลูกน้อยเป็นผู้ชายแล้วนะ ชาเลตอ่ะชอบน้อยใจเวลาที่ชี้พายอ่ะอุ้มน้องเขาก็จะหาว่าชี้พายอ่ะรักแต่น้องไม่น่าล่ะตอนที่ไทยดาดาก็เป็นเหมือนกันไทยดาดาก็หาว่าชี้พายอ่ะรักแต่ชาเลตจริงไหมอ่ะเบนนี่
จริงสิไทดาดารู้สึกแบบนั้นตลอดเลยก็เหมือนกับเบนนี่ตอนนี้ไง ชิคกี้พายรักแต่น้องๆ
โอ้ยเบนนี่ก็รักหมดนั่นแหละ
ชิคกี้พายเบนนี่ซื้อของมาให้น้องด้วยเดี๋ยวค่อยโชว์ที่ออฟฟิศ
เออตอนนี้ขับรถอยู่เดี๋ยวก็ไปโชว์ที่ออฟฟิศละกันนี่ทุกคนชี้พายอ่ะมีลูกน้อยแล้วนะชื่อว่องไวก็คือลูกลูกชายคนนั้นอ่ะชี้พายก็ตั้งว่าเป็นน้องว่องไวนั่นแหละฉันไม่รู้ตัวมาก่อนฉันมีลูกคนที่สามฉันมีลูกคนที่สามนี่เธอนี่ลูกคนที่ นี่สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามชี้พายอ่ะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะเพื่อที่เราอ่ะจะได้แจ้งเตือนว่าชี้พายกำลังทำอะไรอยู่โอเคแล้วก็ <laughs> ปากศัลยกรรมของชี้พายก็แบบเหลือนิดเดียวนะใครที่ยังไม่เห็นปากที่ชี้พายศัลยกรรมก็เข้าไปดูใน TikTok ได้นะดีคลิปนี้คลิปนี้
อยากเห็นปากที่ศัลยกรรมของชิคกี้พายหรือเปล่าคะทุกคน หนึ่ง สอง สาม
โอ้ยมันตลกมากเลยอะโอเคงั้นอะเบนนี่คืนนี้เธอนอนกับฉันที่ออฟฟิศหน่อยนะเพราะว่าหลายคืนมาแล้วอะฉันนอนไม่ค่อยได้อะเหมือนมีอะไรเดินบนเพดานก็ไม่รู้อะ
ได้สิชิคกี้พาย
เบนนี่เร็วๆฝนตก เบนนี่เข้ามา
ชิคกี้พายเดี๋ยวเบนนี่ขอเก็บของข้างนอกก่อน
โอเคได้สิได้สิงานหน้าเดี๋ยวชิคกี้พายอ่ะขอไปเปิดไฟแล้วก็ขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะแล้วเก็บของเสร็จแล้วว่ะเข้ามาหาชิคกี้พายล็อกรถด้วยอ่ะ ก่อนที่ ชิคกี้พายจะออกจากบ้านอ่ะชิคกี้พายอ่ะปิดไฟ ล็อกบ้านหมดแล้วนี่แล้วใครไม่เปิดไฟแล้วใครไม่เปิดคอมพิวเตอร์ไว้อ่ะใครอ่ะแล้วนี่อีกโทรศัพท์ไม่คุ้นเลยอ่ะ เฮ้ย นี่มันแว่นตา ดูนั่นสิ มีการเปิดพัดลมไปด้วยเฮ้ยมันเหมือนมีคนมาอาศัยเลยอ่ะนี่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 เป่าผ้าเป่าอะไรด้วยอ่ะ
นี่ทุกคนไทยรัฐเคยโทรมาบอกเบนนี่ว่าได้ยินเสียงอะไรที่ออฟฟิศ ชิคกี้พายบอกว่าเป็นแค่เสียงนกเสียงตุ๊กแก แต่ไทยรัฐบอกกับเบนนี่ว่ามันไม่ใช่ ถ้าเป็นแบบเนี้ยเบนนี่รับปากชิคกี้พายไปแล้วอ่ะทุกคน ว่าจะนอนด้วย อุ๊ยแบบนี้เบนนี่ก็แย่ดิ เบนนี่โทรหาคุณนายกับผมสวยดีกว่า ฮัลโหล คุณนายผมสวย
ฮัลโหลว่าไงเบน
มาที่ออฟฟิศชิคกี้พายหน่อยได้ไหมอะมีเรื่องด่วนนะช่วยเบนนี่หน่อยนะ
อ๋อ ได้สิ ได้สิ โอเค เดี๋ยวจะรีบไปนะ
เอ้าเบนนี่เธอเข้ามาพอดีเลยอะเบนนี่มานี่ก่อนเหมือนมีใครอยู่ในนี้ก็ไม่รู้ว่า
จริงเหรอชิคกี้พาย
ใช่เบนนี่เธอดูนั่นสิเนี่ยจี้พายอะไม่ได้เปิดไฟหรือว่าเปิดอะไรอะแต่ว่าเนี่ยมันมีคนมาอยู่ในออฟฟิศอะซึ่งตอนนี้ชี้พายอะก็ปิดออฟฟิศอะเป็นเวลายาวนานเนี่ยพวกพนักงานในออฟฟิศอะเขาก็ไป holiday กันหมด
ชิคกี้พายจะว่าเป็นใครล่ะเป็นพวกพี่เบเบ้หรือเปล่า
หรือว่าฉันอะจะลืมไปว่ามีคนอื่นอยู่ในนี้
ชิคกี้พายอาจจะลืมไปก็ได้คิดเยอะ
แต่ว่าเบนนี่ฉันออกไปอ่ะฉันมั่นใจนะว่า
เออชี้พาย
เออนี่พวกเธออ่ะไหนว่าจะไปเที่ยวดอยสุเทพเอ้ยไม่ใช่เออดอยอินทนนท์จะไปพักผ่อนไม่ใช่หรอ
เออเบนนี่โทรหาบอกให้รีบมาหาก็เลยยกเลิกอ่ะ
ใช่ เป็นอะไรแต่งตัวแบบเหลืองอร่ามเชียวฉันนึกว่าดอกบัวตองไม่งั้นก็ทุ่งบัวตองที่แม่ฮ่องสอนแน่
ตอนแรกก็ตกใจอยู่ไม่ได้นัดกันด้วยนะ
โอ้โหเออแล้วอ้าวบันนี่โทรไปหาผมสวยกับคุณนายทำไมล่ะ
ก็เมื่อกี้ชิคกี้พายบอกว่านอนเป็นเพื่อนเบนนี่รับปากไว้ ก็เลยไม่กล้านอนสองคนก็เลยชวนผมสวยกับคุณนายมาด้วย
โอ้โห
หัวเราะอะไรล่ะ เออไหนๆก็มาแล้วว่าเดี๋ยวพวกฉันอยู่เป็นเพื่อนแล้วกัน
ใช่เออเออเออแต่ว่านี่เบนนี่เมื่อกี้อ่ะบอกว่ามีอะไรนะให้น้องอ่ะอยู่ในนี้หรือเปล่าเออนี่แล้วไปไหนกันมาเนี่ย นี่ทุกคนชี้พายนี่เรามีอันนี้แล้วเมื่อกี้ทุกคนเห็นแล้วนี่ตัวนี้อ่ะจะให้ชเบลตัวนี้อ่ะจะให้ชาเลตเอ้าเจ้าของไทยดัสอ่ะไม่มีผู้ชายเขาไม่เล่นแล้วเนี่ยเบนนี่อ่ะเขาซื้อชุดให้นี่เดี๋ยวดูนะว่าตัวไหนมันจะสวยอุ้ยไม่ก็อุ้ยแต่ยังไม่ได้รีดเลยอ่ะนี่ถ้าชาเลตใส่อ่ะทุกคนว่าสวยไหมชุดแรกนะอันนี้เอ้ยตายละตกแล้วก็เนี่ยตัวที่สองเออนี่ ผมสวยว่าตัวนี้อ่ะเหมาะกับชาเลตไหม
ก็ ก็สวยอยู่นะแต่ผมสวยมันลายไปนิดนึงอ่ะ
แต่ชาเลตอะขาวอะเธอ
โอ้โห อันนี้ฟ้าสะอื้นมากโอ้ยเหมาะกับเบน
อุ้ย
อันนี้ใส่ใส่
นี่แต่ว่าเบนนี่ใส่ไม่ได้หรอก
นี่ไงนี่ไงเสื้อเสื้อ
อ๋อน่าจะเป็นชุดอ๋อเป็นชุดเหรอโอ้ยตัวที่สาม
โอ้โห ถ้าชาเลตใส่อะมันต้องขึ้นมาถึงตรงนี้แน่เลยอะ
หุย
โอ้โห
นี่ชุดนี้ฉันชอบชุดนี้
เขียวขจีมากเลยนะ
โอ้ เขียวอื้อฮือ
ป่าดงคงไพรไทยยั่งยืน โอ้ย
เฮ้ยอันนี้น่ารัก
เฮ้ยแต่นี่ดิเซ็กซี่อะโอ้เบนนี่แล้วใครเลือกให้อะ
เบนนี่เลือกเอง
อุ้ย
โอ้โห
เบนนี่หัวศีลมากเลยนะนี่เธออาจจะต้องเป็นสไตเลอร์
สไตเลอร์ไม่มีมีแต่สไตลี่
สไตลี่สไตลิสต์หรือเปล่า
โอ้ อะไรเนี่ยตกภาษาอังกฤษกันหมดเลย
นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแต่ว่าความสวยนี่พวกเธออะ
อะไร
ได้มาทำอะไรในบ้านฉันหรือเปล่า
จะทำอะไรได้เราก็เพิ่งมาเนี่ย
ใช่ก็ลงดอยมาเนี่ยเราจะให้มาทำอะไรล่ะ
ถ้าไม่ใช่เธออะอาจจะเป็นฉันก็ได้ฉันอาจจะลืมอะเห็นมีพัดลมแล้วก็ผ้าตากไว้อยู่ตรงนั้นอะแล้วเปิดไฟเนี้ยทิ้งไว้ด้วย
มันก็คงจะเป็นเธอนั่นแหละถ้าเอาผ้าแขวนอะไทยรัฐคงทำไม่ได้หรอกมั้ง
เออเออ
ใช่ ยิ่งช่วงนี้นะขี้หลงขี้ลืมอีก
ใช่
เอองั้นอ่ะพวกเธออ่ะก็นั่งอยู่ตรงนั้นนั่นแหละวันนี้อ่ะมีอะไรจะต้องทำไหมอ่ะถ้าไม่มีอ่ะก็ช่วยฉันอ่ะพับผ้าหรือว่าซักผ้าอะไรก่อน
แล้วเราเราหยิบผ้ามาเหมือนรู้ตัว
ซื้อมาแล้วก็พับ
ว่าเราให้พับมันน่ะ
เดี๋ยวฉันรีดให้ก็ได้
เบน ว่าแต่ว่าเนี่ย เธอให้มาหาที่นี่ทำไมเนี่ย
ก็ไทดัสอะได้ยินเสียงแปลกๆที่ออฟฟิศ
เสียงแปลกๆที่ว่าคือเสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ Chickypie บอกว่าเป็นเสียงนกกับเสียงตุ๊กแก แต่ไทดัสบอกว่าไม่ใช่ มันมีเสียงแปลกๆมากกว่านั้น
เสียงอะไรอ่ะไอ้ดาได้บอกไหมว่ามันเป็นเสียงยังไง
ไทดัสบอกแค่ว่าเสียงมันน่ากลัว
โอเคโอเค เฮ้ยเบนนี่บอกว่า ให้ให้เรามานอนที่เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
อะไรอ่ะ
เพราะเพราะว่าไทดัสอะได้ยินเสียงแปลกๆ
อ่ะแล้วเบนนี่ไม่ได้บอกเหรอว่าเสียงอะไรอ่ะ
ไม่เขาบอกว่าไทดัสก็ไม่ได้บอกเขาเหมือนกันว่ามันเป็นเสียงยังไงผมสวยว่าไทดัสอะคงไม่รู้หรอกว่าแบบเสียงแปลกๆที่ว่ามันเรียกว่าอะไรอ่ะก็เพิ่งจะสามขวบนี่ดูขนาดว่ามันจะเป็นจริงเหรอเบนนี่อะบอกว่า Chickypie ว่าเป็นเสียงนกเสียงกาเสียงตุ๊กแกแล้วก็ไม่รู้
โอ้ย Chickypie แยกไม่ออกเลยเหรอว่าเสียงนกเสียงตุ๊กแกเป็นยังไงอ่ะเอาผ้าไปเก็บ
แล้วมามาให้โดนใช้เนี่ยมาทำไมเนี่ย
โอ้ยขับรถมาเป็นร้อยกว่าโล เฮ้ย
เออ
เฮ้ยผมสวยขอโทษนี่เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
อุ๊ยเธอไม่ได้ยินหรอ ก็ไหน เหมือนมีคนเสียงคนเหรอ ก็ไหนชิคกี้พายบอกว่า
คุณนาย แต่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 วันเนี้ยออฟฟิศมันหยุดไม่ใช่เหรอ
ใช่ เหมือนมีเสียงคนลากเก้าอี้อ่ะ
เนี่ยมันไม่มีใครอยู่นะ
เฮ้ย
ไหน
ทำไมแอร์เปิดไว้อ่ะ
ไหน ก็นั่นน่ะสิปกติอะก่อนกลับบ้านเราจะเช็คทุกอย่างนี่
ใช่
คุณนาย มีผีหลอกปะเนี่ยไม่ ไม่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 มีใครอยู่นี่เออสกูตเตอร์ไทยรัฐมัน
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน หรือว่ามีคนอยู่ ก็ไม่มีอ่ะผมสวยแล้ว ของเล่นมาได้ยังไงอ่ะ เฮ้ยแปลกมากเลยอ่ะ เฮ้ยพวกเธอกรีดกันทำไมมีอะไรหรือเปล่าใครตายใครเป็นอะไรหรือไหมใครเป็นอะไรหรือไหมใครเป็นอะไรไหม อะไรเนี่ย
คนที่เป็นอะไรเนี่ยคือฉันกับคุณนายนี่มาไม่ส่งไม่เสียงขึ้นมาทำไมเนี่ย
นี่เธอเปิดแอร์ไว้เหรอ
ใช่แล้วเอาสกูตเตอร์หลานนะมาเก็บไว้ตรงนี้ทำไมมันกลิ้งไปนู่นน่ะ
ฉันอะไม่ได้เปิดอะไรไว้เลยนะก็เนี่ยเราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าเราอะจะหยุดพักหนึ่งอาทิตย์อะแล้วแต่ทำไมมันยังมีหน้าชี้พายโผล่มาแบบนี้แล้วก็เป็น อะไรแบบนั้นด้วยอะ อย่าบอกนะว่าไอ้พวกนั้นอะตั้งแต่เราอะบอกว่าเราอะ จะหยุดแล้วเขาไม่ได้ปิดแอร์เลยแล้วเนี่ยค่าไฟค่าอะไรทุกอย่างฉันจะต้องรับผิดชอบอะดิ
พายเธอแน่ใจเหรอว่ามันจะไม่เป็นผออี
อุ้ย เป็นนี่ ห้ามพูดอะไรแบบนั้นเดี๋ยวฉันอะจะไล่ปิดคอมก่อนช่วยฉันก่อน
เสร็จแล้ว
โอเค งั้นอะ ไป
ชักโครก ก็อยู่ในชักโครกห้องน้ำอ่ะ ผมสวย คุณนาย ผมสวย
เออนี่ เธอลืมปิดประตูอ่ะฉันเข้าไปได้ไหมอ่ะผมสวยคุณนาย
เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่มีใครอ่ะเบนนี่ ฉันว่านะโจรมันจะต้องขึ้นบ้านเราแน่ๆเลยอ่ะ นี่เอาอันนี้ เฮ้ยเป็นแค่คุณนายกับผมสวยแกล้งเรานั่นแหละเฮ้ย ไป
โอ๊ยโอ๊ยใครอ่ะ ใครมานอนในห้องชิคกี้พายอ่ะ ไหนชิคกี้พายบอกว่าไม่มี ใครอยู่เว้ย แล้วใครมานอนที่เนี่ย
น่าสิ รีบไปบอกชี้บายดีกว่า ชี้บาย
บอกบอกสิ
อะไรอ่ะเธอสองคน
ชิบายชิบาย
อะไร
คืออะไร
นี่ใครนอนอยู่ในห้องเธออะ
ใช่
จริงเหรอ เฮ้ย ใครอะใส่รองเท้าบูทด้วยนะไม่รู้สิฉันนึกว่าเธอแอบพาใครมานอนที่เนี่ย
แฟนใหม่เหรอ
จะบ้าเหรอแฟนใหม่ที่ไหนล่ะเดี๋ยวนี้เมื่อกี้ฉันบอกเธอแล้วมันเหมือนกับมีคนมาอาศัยอยู่ในนี้อะ
งั้นเธอไปขึ้นไปดูหน่อยไปใครอะ ฉันฉันไม่รู้อะ
ก็บอกแล้วว่าได้ยินเสียงอย่างเงี้ยนะไม่ยอมเชื่อกันโอ้
นี่เธอเบาๆหน่อยได้ไหมอะนี่ถ้ามีอะไรอะพวกเราอะจะต้องช่วยกันนะไปไปลงมาเธอไปก่อนเธอมีอาวุธไปไปลงมา ไป ไปด้วยกันสิ ฉันไปคนเดียวถ้ามันมีอะไรนอกจากนั้นแล้วผมสวย
เราแทงมันเลย
ห้องไหนอะ
ห้องไหนอะ
ห้องเธอ ห้องเธอใช่ไหมใช่ มันมีคนมาแอบอยู่ในบ้านเรา เป็น ฉันบอกแล้วใช่ เฮ้ยใครอะ ใครมาแอบอาศัยอยู่ในบ้านเราอะแล้ว มานอนในบนเตียงชี้พายด้วยนะ
มีอาวุธจะไปก่อนสิ
สวย เธอไปไม่ได้หรอเห็นเธอเหมือนนักมวยอะเธอสีเหลืองอะ
ฉันไม่รู้ ไม่เอา
งั้นอะ ใครอะ เฮ้ยใส่รองเท้าบูทด้วยอะ เขายังมีชีวิตอยู่ไหมอะ
โอ้ย ผิวสีเข้มด้วย
ใช่
มีขนด้วย
คนแค่ ไม่ตื่นอะดูสิ ดีไหมอะ
เปิดสิฉันพ่อควรจะปลุกนะ
อย่างนี้ดีกว่าอะไรก็ไม่รู้อะเฮ้ย
เฮ้ยมันดิ้น
เฮ้ยมันดิ้นมันดิ้นมันดิ้น เธอแสดงว่ามันยังไม่ตาย
เอาไม้เขี่ยออกสิ
เฮ้ย อ้าว
เบ๊เบ้
อะไรเนี่ย
เอ้าแล้วเธอมานอนในเตียงฉันทำไมอ่ะนี่ฉันนึกว่าเป็นโจรหรือว่าผู้ร้ายอ่ะอุ้ยแล้วเธอใส่รองเท้าแบบนี้ทำไมเธอจะมาขโมยอะไรของฉันเธอจะมาขโมยอะไรของฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน คือฉันป่วยแล้วที่ห้องฉันก็มันก็ไม่มีแอร์เธอ
เอ้าแล้วไม่มีแอร์แล้วเนี่ยเธอก็ไม่เปิดแอร์มันหมายความว่าไงเนี่ย
ก็ฉันก็เปิดข้างล่างทิ้งไว้แล้วให้อากาศเย็นมันลอยขึ้นมาเธอไม่รู้หรอ
โอ้โห คิดได้มากโอ้โหและนี่ดูก่อนการแต่งตัวฉันนึกว่า นักเรียนรอยสิบที่ไหนดูสิ เอ้า
อย่ามายุ่งกับฉันนะ นี่รองเท้าเดินแบบเธอไม่เห็นเหรอ
โอ้โห แล้วเนี่ยวันหน้านะ ถ้ามีลิปสติกยี่สิบบาทอะไปซื้อด้วยนะ
ก็ฉันบอกว่าฉันป่วยสิอารมณ์ไหนมาแต่งหน้าล่ะคะ
นี่เบเบ้
เธอป่วยเหรอ
ใช่
ป่วย
ใช่เธอป่วยขนาดนั้นเลยเหรอ นี่เบเบ้ ถ้าวันหน้าเธอจะมานอนอ่ะ เธอควรจะแจ้งฉันหน่อย แล้วเธอเอากุญแจมาจากไหน
นี่เธอเป็นความจำเสื่อมหรืออะไรเนี่ย ก็เธอให้กุญแจฉันตั้งหนึ่งดอก มันก็เท่ากับการอนุญาตแล้วไม่ใช่เหรอเธอ
เออเออไม่สบายไม่สบายก็นอนเลยอ่ะฉันไม่ยุ่งละโอ้ยผมสวยกับอันนี้นี่ ฉันนึกว่าอะไร
ก็ตกใจสิ
เอาก็บอกแล้วว่ามีเสียงเอเดียอาร์ไม่ยอมเชื่อนี่ถ้าเป็นโจรนะเธอซีแง่แก่แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้ยหยิบบ้านี่ ไปลงไป
ไปเถอะ